เอาใหม่เลย แม่ง อะไรก็ไม่รู้ เอาใหม่เลยมาเร็ว ผมว่านี่ที่ เวลาประมาณเกือบบ่ายสามเนี่ยแล้วคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้เนี่ย คือแม่งไม่ทำงานกันใช่ไหม นะแอบกันเหรอ งานการไม่ทำใช่ไหม อืม ใช่ไหม อู้งานมาดูไลฟ์กันวะเนี่ย ใช่ปะ แน่ๆเลย ก็เซ็งหงุดหงิดชิบหายทำงานวันๆแม่งมีปัญหา ตอนนี้กำลังจะบ้าตายฮะ ช่างประกอบก็ขาด ประกอบรถไม่ทันแล้วเฮียรถปล้นเต็มหมู่เลยประกอบไม่ทันแล้วหงุดหงิดชิบหาย สั่งของอะไรแม่งก็เลท ลูกค้าก็ไม่ได้เข้าใจกับเรา แม่งโทษใครก็ไม่ได้โทษตัวเองเนี่ย เพิ่งตื่นโอ้โห ท่อยาริสสี่พันห้าครับ ทำงานครึ่งวัน อ่ะให้ดูใหม่อีกรอบนึง ล้อสาวกซีวิกฮะ จัดได้เลย จัดโปรโมชั่นอยู่ฮะตอนนี้กับงานเทพๆเหมือนเหมือน เหมือนไหม ซี อี ยี่สิบแปดเนี่ย โคตรเหมือน คืองานเนี่ยของผมมันด้วยเนื้อด้วยสีครับ คือแม่งเหมือนจัดอ่ะอ่ะดูเนื้อดูสีดิ ขอบสิบแปด นี่ แซด อี สี่สิบเนี่ย อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ เนี่ยดูก้านเนี่ย เนี่ย โอ้โห เบาะเลคคาโลตัวไหนตัวซ้าย อันนี้เหรอ หกหมื่นสองครับ Edition Advanced สภาพมือหนึ่งอะอะมือหนึ่งอะ สภาพมือหนึ่งอะแปดร้อยตัวในโลกฮะ ปกติผมก็จูนได้เหมือนเดิมอะ ว่าไงจ๊ะ
อ่าเอารถ เอฟ พี
เอาบูธแค่นั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มนะ
อ่าเดี๋ยวลองเอาไปลองดูก่อน
ทำไส้ไป
แต่ทางข้างในเหรอ
ข้างในเลย เตรียมออกเตรียมออกวันนี้ นี่เทอร์โบเยอะไปปะ
เยอะมากข้างในผงใหญ่เลย
เจ๊แป้ที่เทอร์โบทั้งอู่อะ มือกว่าบาท เออ อ่ะ คือบางทีเนี่ย เวลาลูกค้าเราไปถามคนนั้นคนนี้คนนู้นนะ เขาก็ ทำท่อแล้ววิ่งดีกว่าเดิมไหมครับเอาแล้วจะทำทำไมอะครับทำแล้วไม่วิ่งดีกว่าเดิมจะทำทำไมล่ะฮะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมอะไรเงี้ยเหรอ เดี๋ยวมาดูฮะ งานเทอร์โบเอ๊ะ เวลาลูกค้าไปถามใครก็ นู่นนี่นู่นนั่นนู่นนี่ ที่นี่ไม่ค่อยเก่งหรอก ไม่ค่อยชำนาญเลยอ่ะงานเทอร์โบอ่ะ นะฮะ ไม่ค่อยชำนาญเลยดูดิดูรถ header ห้าพันห้าครับ เอฟ ดี นี่เทอร์โบทั้งนั้นน่ะ หนึ่งสอง โอ้โหไงสาม ห้าวันครับเทอร์โบ สี่ อะไร มีค่าเรโน่สองพันห้า ไม่มี เว้ย ห้า หก เจ็ด เฮีย วันนี้มันนัดกันมาไงวะ
เยี่ยม
เจ็ดอะเจ็ดอะ
ข้างในมีอีกนะ ข้างในมีสาม
อืมไหน ไม่หมด
ข้างในรถหน้าเก่า
เรื่องอันเกี่ยวไปนู่นเลย
มันเกิดเรื่องไปไหน
ไปเก็บสี
งานของแปลก
เทอร์โบดิครับซูเปอร์ชาร์จมันหมดยุคแล้วพระคุณอ่า ซี อาร์ แซด สองสามปีแล้วอ่ะงานผมเนี่ย เห็นที่อื่นแม่งเซ็ตกันพังเงาพังเงา ซี อาร์ แซด มึงทำกันยังไงวะเนี่ย เนี่ย อ่ะดูงาน ซี อาร์ แซด ผมมา ดูงานท่อผม อืม มายังสัญญาณมายังคนแม่งโทรเข้าอีก ไอ้กูเป้กันนี้เมื่อไหร่เอาเนี่ยโตไอ้โอม
มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้
ฮะ
ลูกค้าบอกมารับพรุ่งนี้อีกวันก่อน
ทำสีกับเคลือบแก้วใช่ไหม
เกือบแก้ว
หกหมื่นเก้าครับยาริพันสองจบงาน จุกยังอยู่นะดูกันจังเลยไม่จองเลย ที เค เซตโบมีอะไรแล้วบ้างครับนี่กับเทอร์โบ มีอะไรแล้วบ้างแจ้งเลยครับรายละเอียด หลุดเลยแม่งไม่รู้ใครโทรมา เฮ้ย เซ็งเลย ค้างเลยมั้งน่ะ ค้างไหม สัญญาณค้างไหมทุกคน นะครับเฟียต้าเกียร์มีปัญหาโอ้ยกทิ้งผมวางเครื่องใหม่มาแล้วครับ สัญญาณมาไหม สะดุดไหมครับ ไม่นี่คือไม่สะดุดหรือไม่ดี สบายสบายโอเค อันนี้เดี๋ยวไปใส่ถุงเกียร์ ร้านภายในตรงเนี้ย ห้าร้อยม้าเป็นไงได้เรื่องอยู่ จี เค มาแห้งๆโรงงานจบงานกล่องสแตน เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ จี เค ครับ บี โอ รับรถด้วยจ้าเทอร์โบ วาล์วน้ำตายนะครับ เสร็จแล้ว รับรถด้วยนะครับ Brio AZC Turbo เอ็ม เค หนึ่ง จี ที ไอ ไม่มีอะครับ มีก็ขี้เกียจทำครับ ไม่ว่างทำขนาดนั้นครับเอาร้านไฮโซดีกว่า ไม่งั้นก็จอดสองวันนะครับก๊อฟถ้าจะทำนะจอดสองวัน อ๋อไม่รวมหรอครับชุดคลัตช์ก็ต่างหากครับเขารวมกันด้วยเหรอครับ ไม่รวมหรอกครับ ถ้าถามหลายที่แล้วที่ไหนดีกว่าก็ไปลองดูครับ มั่นใจก็เข้ามาครับลังเลก็ไปลองที่อื่นก่อนก็ได้รับแก้ครับ นะฮะ จี เค เห็นกูรูเยอะเกินอยู่นี้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องที่นั่นต้องที่นี่ไม่รู้ว่ะ จี เค ที่ผมทำมาเยอะอะ เป็นร้อยอะ มันเสียอย่างเดียวครับก็คือว่า ลูกค้าเซตเทอร์โบที่ผมเนี่ย คือเขาไม่ค่อยจะเป็นสายฟุ้งสักเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาดีมันก็จะอยู่กันแต่ ไม่ได้ไปโม้มากไง มันก็เลยบางคนก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย นะครับ คือ จี เค เนี่ยถ้าคุณชอบงานที่แบบว่าจบ ไม่วาดฝันน่ะงานที่มันไม่วาดฝันนะครับ เข้ามาเลยนะครับเซตเทอร์โบที่นี่เนี่ย คือเราเน้นใช้งานได้แบบปกติไม่ใช่ว่ารถแรงอยู่อู่อะไรเงี้ย นะครับ งานแบบไม่วาดฝันนะลองดูนะครับ ลองดูลองดู เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเยอะเยอะไปหน่อย เยอะไปหน่อย เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จี เค เนี่ยถ้าคุณคิดว่าอยากจะลองเทอร์โบเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งหลงทาง เราก็ลองมา โอ้ย จี อี ชมพู ยกรอบสามนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อระบบสายไฟว่าเป็นที่เกียร์ที่ทำเกียร์กระปุกมาหรือเป็นที่สายไฟตัวรถครับนะครับ จี อี ชมพูในคันอื่นเลยเขาเสร็จกันหมดแล้ว จี ชมพูนี่ถ้าไม่จบผมจะรื้อคืนแล้วครับไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่าเหนื่อยไม่รู้เกิดจากอะไรยังหาสาเหตุไม่เจอนะ ยังหาสาเหตุไม่เจอ นะครับ วิ่ง low boost ศูนย์จุดเจ็ด ใช้ได้วิ่ง high boost สะดุด นะครับหาสาเหตุไม่เจอตอนนี้ส่งงานไม่ได้ก็ยังไม่ส่งครับรอก่อนนะจ๊ะ นะครับ ส่วน จี เค เนี่ยเราไปเป็น step ก็ได้เราเริ่มในการใส่กล่องก่อนก็ได้ คือถ้าเราใส่กล่องใส่ท่อแรงในระดับหนึ่งเนี่ยแล้วเรา happy กับงานของผมเราค่อยมาต่องานเทอร์โบก็ได้ค่อยๆไปทีละ step ก็ได้ครับ นะครับลองจากการใส่กล่องก่อนว่าใส่กล่องที่นี่เนี่ยมันโอเคไหมมันแตกต่างจากที่อื่นไหมอ่ะเราลองก่อน ลองเสร็จปุ๊บ happy กับแม่งแล้วไอ้น้าแจ่มนี่แม่งจูรถกูโอเควิ่งดีเราก็ค่อยเติมด้วยเทอร์โบก็ได้นะครับ ปีโอชมพูเสร็จแล้วไงเสร็จหลายวันแล้วมารับได้เลยตายแล้วติดตามหน่อยดิติดตามหน่อย มารับเลย นี่เหรอคันนี้เหรอ เสร็จนานแล้ว รับเลย บีโอรับได้เลยนะครับ ท่อสวิตช์สี่พันจ้า เอาลงไม่ได้ครับ ศูนย์จุดห้า คือ ศูนย์จุดห้า เขาไปเก็บของมันก็ไม่ได้พังนี่จะเอาลงทำไมอ่ะ เทสยาว จี เค มาอาทิตย์หน้าครับชุดใหญ่ไฟกระพริบรอแป๊บหนึ่ง ครับผม ลองดูค่อยๆไปทีละ step เช็คช่วงล่างก็มาจอดดูครับราคาตามหน้างาน สวิฟปาปาด้าบูเปลี่ยนเกียร์อยู่จ้า สวิฟเทอร์โบเป็นไงบ้างครับโอ้โหสวิฟจอดอยู่สามคันนะคันไหนอะ วีออสที่เปลี่ยนแดงแก้วโทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับงานสี ตอนนี้งานสี late หมด อีกแจ้งอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของงานสีเนี่ย หลังจากสงกรานต์เนี่ยนะครับช่างประกอบเนี่ย ไม่มาสองคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยช่างประกอบผมเหลือเพียงแค่สองคนกับช่างเคาะเป็นสามคนนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ ช่างประกอบผมขาด รอหน่อยครับถ้ารอไม่ไหวเนี่ย ก็ แคนเซิลก่อนได้แล้วครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมไม่ไหวจริงๆ ขาดช่างนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยครับนะครับ ใส่กล่องก่อนครับอุ้ยสามดอคาเซ็นเตอร์นะครับเริ่มจากกล่องก่อนค่อยๆไปทีละ step นะครับค่อยๆไปคุณโฮม เอฟ ดี Dog รับรถ ฮะ
ไม่เปลี่ยน
อ้าว
แล้วมันรุ่นจะเข้าเดิมเจ็ดตัว
ก็ไม่รู้ดิ เปลี่ยนยังอ่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็เอากลับมาก่อน บอกมันต้องศูนย์จุดสามนะแก้แค่รั่วนะแข็งไม่ต้องนะ โอ้ล้วนๆ เอ็ดตาแมว เอฟ ดี รอแป๊บนะ เก็บงานเวทเกตอยู่นั่งตากแอร์ก่อนก็ได้ เอฟ ดี เทอร์โบอีกหนึ่งคันนะฮะมารับรถ แต่ว่าเวทเกตเนี่ย ทำงานแปลกๆไม่ค่อยดีเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ลูกค้าก่อน ให้ลูกค้ารอแป๊บนึง เนี่ยคันเนี้ย ไอ้สมทำอะไรอยู่ เนาะ อะไรนะ และนี่ทำอะไร เอฟ ดี ทำอะไร
นี่ต้องขับมา
ทำอะไร
มาขับมาทำอันนี้
อันนี้ทำอะไรวะ
คือว่าใส่เทอร์โบ
อันนี้ทำไส้เสร็จแล้วใช่ไหม
มาอยู่
อันนี้ทำไส้เสร็จแล้ว
ยังครับ
รอจูน
ยังไม่ได้พามันเครื่องเลยแต่ต้องบอกให้ขับมา
รันยินยัง รันยินยัง
จะยินอยู่ครับ
แล้วนี่ติดเครื่องไว้ป่ะ
ไม่ติด
แล้วมันให้ติดป่ะ
ให้ผมขับมา
ก็ติดเครื่องไว้ดิรันยินเนี่ย
ได้ได้
เออมันติดเครื่องนี่ดูน้ำมัน
เอาเติมใหม่แล้ว
พอครับมันอยู่ที่รถด้วยครับ Never Dead อะไรเนี่ย มันอยู่ที่รถด้วยว่ารถอะไรว่าควรจะมีเฮดหรือไม่ควรมีครับรถอะไรระบุรุ่นด้วยครับ จี อี ชุดท่อจากเครื่องยันปลายเปลี่ยนทำไมมากมายครับรถเกียร์อะไรครับ ระบุด้วยครับนี่
การขอบคุณด้วยครับ
เรื่อง
ถามเรื่องอะไร
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ ครับพี่ คือเมื่อวานเนี่ยมันจูนจบไปแล้วที่ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับแต่ทีนี้ปัญหาของมันเนี่ยหลักๆก็คือว่า อ่า มันมันรั่วบ้างไม่รั่วบ้างไงพี่อันนี้ทำให้มันไม่รั่วได้ไหม นิดนึงก็สัก ศูนย์จุดสาม มาได้แต่มันกดหัวได้ใช่ไหมก็เอาน้อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกดอ่ะไม่ได้แล้วเหรอ รุ่นเดิม รุ่นเดิมถ้างั้นก็เอาอย่าอย่าเยอะมากอะ ศูนย์จุดสาม ยังได้อยู่เดี๋ยวผมจูนเก็บถนนใหม่ก็ได้ ศูนย์จุดห้า เยอะไปพี่ไม่เอา ศูนย์จุดห้า ไม่เอานะ บอกก่อน โอ้โห เหรอนี่เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค ได้ ได้ได้ให้เด็กไปรอนะ โอเคตามนั้นพี่ โอม คืน เดี๋ยวเอา บี เอ็ม ไปรอเลย ไปให้ใครออกไปเลยสมออกไปเลย คืนนี้จูนคันนี้อีกเว้ย เปิดฝาคันนี้เลยโอมไอ้โสมมาเนี่ยเปิดฝาโปง เดี๋ยวรันอินมีไส้จูนคืนนี้อีก เปิดฝาโปงเลย เอฟ ดี คันนู้นทำอะไรโบ สีดำอ่ะเขาจบเรื่องยัง
ผมเอาปลายท่อไปด้วยปลายท่อสองอะไรไป ปลายเชื่อมเป็นปลาย
เอฟ ดี คืนนี้จูน สวัสดี ผมแนะนำนะครับฟิล์มประหลอดใส่แล้วแม่งขี้เหร่มาก มันมีฟิล์มที่ไม่ต้องเป็นประหลอดแต่แม่งโคตรเย็นนะครับโทรเข้าเบอร์น้องโอมเลยนะฮะเรื่องฟิล์มศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง นะ นะครับ แค่นี้นะไปก่อนทำงานก่อนหวัดดีจุ่มบุ๋ย